สบายด
กูก่อนี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ภาพหนาก่อน
สะพานไหนอีกล่ะ
ว่าหนานี่มันปลอดภัยอยู่บ่
เห็ดกินเฮาเห็ดกินพี่น้องแต่เฮาบ่ได้ถ่ายหรอก ลาบสดปลานิลกับตำบักหุ่งพี่น้องแต่ว่า เฮาปรุงไว้แล้วแต่ว่าเรายั่วพี่น้องเอ้ย อันนี้มีแจ่วขี่ปลาอยู่
ไปยัง
อันนี้
หลับซอยปาก
ลาบซอยทำไมมีแต่ผักเอาจองต้นมาดู
เออ พักเลยนะเลย
ผักโรยหน้าค่ะคาร่นคาร่นคาร่น คาร่นโลดมักหุ่ง ลาบซอยปลาพี่น้องเฮาเห็ดซุกเด้อเผื่อหลายคนจังหน่อยภาษี ว่ามันดิบนะเฮาเห็ดซุกเลยแหละ
ชุก
บางคนเห็ดตำลานะเนาะ
อืม
นี่ลาบซอยปลานิลพี่น้อง
ซีมก็ได้พี่น้อง
จ้ะ ตัวนี้ต้มมันพี่น้องต้มหัวปลา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ใบมะขามอ่อนใส่บักเล่นน้ำ
ใครจะมาเป็นซีมูสุ
ไม่ใหญ่นะแดงอะไรต้มหัวปลาพี่น้อง
ปรุงอะไรแล้วนี่นะ
เออปรุงอะไรมีแต่ชั่วชั่วเลย แล้วก็เมื่อเอิญนะสิได้ดำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นั้นได้ลก
อ่าตอนมาหุง
สร้างเหยียบ
สร้างเหยียบพี่น้อง ตอนมาหุงเจ๊ใส่แดง
หมดนั่นแหละ สร้างบ่ได้เหยียบพี่น้อง <laughs> สร้างเหยียบบักหุ่ง เอาลงเลยอันนี้ก็ เฮาใส่น้ำอีกบ่
คือบ่ยุบเอา
ยุบใส่น้อยหนึ่ง ยุบได้เฮาใส่น้ำบ่แห้ง เด้ตัวยุบก็มีพี่น่ะ
บ่ยุบ
น้ำเฮาพี่
ก็ยัดเข้าบ่หมักปานใดนะ
เฮาใส่น้ำเลยได้
สิเป็นหยัง
เฮาปรุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องก็คือเห็นแหละมักนาวแป้งนัว น้ำตาลปลาแดกปรุงพี่น้องเลย
จุดจุดจุด
โอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกเลยว่าท่านกินซะ
ตอนหุงเจ๊ใช้แดดไปเรื่องได้พี่น้อง
อืม สั่งสั่งเยี่ยมอย่างว่าเข้ามา
ช่างเหยียบ คือผมมีอะไรยามเองวะ
หน่อย ยันเมื่อยแล้วเนาะไปถาคนงานมาเห็ด คนขึ้นมาก็เลยเอาจองคนขึ้นมาอยู่พื้น ป้าดพี่น้องเอ้ย
ชามเพชรแต่พี่น้องเลยนี่นะ
เฮาว่าใส่อีกไปยัง ใส่อีกไปยัง
ลงบ่
อืม น้ำมันยังบ่พอปิดบ่น้ำเนี่ยเสียงจักดูดน้ำใส่ตะกร้า
ปิดซะก่อนปิดซะก่อน
ลงมาให้น่ะน้ำ
เบ่งลงบ่
ปิดซะก่อน
อืม มันย้อนลงมาให้ลุ่มนี่น้ำ
จางบ่จักอะไร
ซีมก่อน ถั่วซะก่อนอยากซีม
น้ำลายแตก ตำออกดูในจอง อ่าที่ พี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกเลย
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย หิว
เทเทเป็นนัวนะพี่น้องบ่เห็นเทเป็นนัวบ่แล้วได้ ไปหิวกระติกขึ้นมาเลยลูก
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเจ๊น้าแดงเทเป็นนัวลงเลยเด้อ
น้ำตาลดิ
อ๋อบ่ต้องใส่
มักนาวดิ
บ่
นี่จะปลาแดกกับแป้งนัว
อืม
อืมมาพี่น้องบ่ว่าแย่ห่างกินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงกินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย คลิปได้ลงบ่ตรงบ่ทันบ่ตรงเวลาก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อยามหายามนานยามเวียกยามงานเนาะแล่นหาเฮ็ด แล่นมาทางนี้อีกโอ้ย
กินตอนนี้แหละพี่น้องมันจะแซ่บตอนหิวหิว
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ไปได้ได้ตามมาหก
อยู่ใช่แล้วแม่ใหญ่หนาแดงน่ะผู้ตาบักหุ่งนะ ทำแร่ย่ำมาทางแม่ใหญ่เสือสีชมพูพี่ทำแหล่เจ้านะ เอาแน่
สบายดีนะพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องมันยังเมื่อมาทำกินข้าวพอค่ำ
จนบ่ายบ่
เกือบที่บ่ปาก
จนสิบ่ายบ่
ไม่ยังเมื่อหลุด
ครับ โอ้ โดดหุ่น
ไม่ยังเมื่อหลุด
อธิบายยังขนาดพวกเขาดำจากยังไม่สุด
มาเด้อกิน
จนสิบ่ายฮะกินข้าวเช้าว่ายังมาเพิ่นนะพันกินข้าวเช้า
เราไม่จะกินคนเดียว
อืม
แกงหอย
อ่านะพี่น้องเอ้ย
ยับเข่า
หาค่าตั้งกล่องก่อนบัดนี้ อืมพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บกินข้าวหลายคนพี่น้องเอ้ย
ต้มข้าวซะเมื่อกี้
กินข้าวรวมญาติค่ะ สามัคค
ทำมาพริกตกนะมันจะสวยหนึ่งนะนะ
ี
มอง
ถั่วไอเด้นำเออแหละนะ มาพี่น้องมา
แล้วเขาแล้วหมดทั้งต้ม
เด้ย่างอยู่ต้มทั้งหลังเด้เอาถ้วยมันตักเอาเอง
มันบอกให้มันเห็นตกเนี่ย
เป็นได้อาเบิดเดี๋ยวมาตักเอาเด้อ เบิ่งเด้อเจ้านะทั้งนั้นนะ พอบังห้ามมาหิวข้าวแห้งมากินก่อนคนงาน
มันไปใช่เลย
นอนเรียบร้อย เบิดแห้งเธอว่า
นอนกับไปส่งสิรัดดอกเด็กหน่อยเต็มอยู่นำรถไฟ รถใด
นึกใช่สะ
อะไรนะ
บ่ติ๊ก กิ๊กจับไปใส่
บ่ใหญ่งัว
ไปยังงัวก็ไป
อืมก็ยาละดอกซะ ยาละดอกใส่ละเมื่อโลด
เป็นยังคืออัน
เป็นได้ตำนะแซ่บอยู่บ่
มันเป็นยังคืออันเป็นค่ะ
กินแต่แกงเห็ด
อ๋อเขาเย็บใช่ไหม
เดี๋ยวจะห่อ
มาก
บักห้ามมือเอาข่าวมาแล้ว
อืม
ย่างบ่
มันเอามาแหละเดียว
มอมแหละใช้สะขาวนะ
นะ
เออ ยกสกันให้ข่าวห่อนกัน
อ้าว
อ้าว
บางกอกลูก
มันขึ้นมาแต่ทางได้นะ
มามามาแม่ นะเขา
กิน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 
มาพี่ทำแหละที่เขา
มันนี่สองหมู่บ้านปะทะกันพี่น้องเอ้ยดูเดือดขนาดเบิดกาสามสีตาแล้ว
เอา
มันสปูกันนะโมงพี่น้องเอ้ย
น้ำมองกี่คนนะ
อืม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าคนนะพี่น้อง <laughs> เรือ
มาเบิดบ่ลาบนะบ่
เอาถ้วยมาทำนะไปนึงปะ
ถวยนะไซถูกถวยนะไซเบิดแล้วอะไรถวยทางเจ้านะ
มา มานั่งพี่ไปอยู่ หอนเบิด
เอาลาบบ่
ตามนี้มา
จกมาแน่
ไม่กินข้าว ดูดิเลย
มันเมื่อมันมากเลย
เธอหิวข้าวเฮ้ยเนาะ เธอกระแลนเมื่อเธอกระแลนมา วินเอ้ยแม่งไปใส่วิน
ไปไปไหน
ไม่ว่าไปใส่
กินบ่เขา
ยังน้อยหนึ่งบ่กะตันน่ะ
ลูกเรา
ได้พอซองเลาะอยู่บ่ตาน่ะ
มันเหียน ลงไปหอดผลแล้วมันเหียนค่ะ สั่น
เออมันสั่นกูปี้ทางนั้นนะ
มันอันนั้นเนาะมันโนน
ทางนั้นมันสั่นกูปี้
อืม
ก้าแต่ก็ลงความกูเบิดทุกคน
อุ้ยเด้
มันจำมาหรอวะพวกมันขึ้นยังไง
สิบเอ็ดโมงกว่า
ไปหยุดแล้วจ้าเจอนะ ไม่อยากให้ไม่อยากให้
เป็นไงทำแหละตำ แสบเยอะ หึ เออหิวแห้งจนบ่เอิ้นป้าลุงบ่
ไปดำนะ
น้อมแหละโอ้ย มาห้ามแป้งใดก็เออเมื่อเอาขาวยังบ่มา
มา
มาเลยอยู่ใส่
มาแล้ว
ข้าวของทำไปถือขนม
โอ้ เออมันกินข้าวเลยเนาะมันกินกระเพาะมัน
ข้าวของทำไปถือขนมยังไง
ตักเอาเด้อต้มเด้อ
ประกันใช้นี่อย่างเงี้ย
ย่างลูกนกย่างลูก เอามันหายาก
มีกันจะคนกับคนงานทั้งสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด สิบสองคนผู้หนึ่งเมื่อเฮือนเมื่อใหญ่งัวเมื่อเลย สิบสองคน เมื่อเอินดำก็สิบได้บ่สิบปลาย
มาเลย
มันเกี่ยวจ้า
จ้างยาว
บ่วงเบิดบ่บ่วงยังหลายอยู่ได้ กูก็จะบ่บ่วงนะ ฮะกูบ่
เด็กเล่ากับจ้า
มาฮะ
อย่าและ
ยังให้ไว้ให้นานแล้วนะ
เอาเอาบ่วงมือลิง
มันหลายเนาะ
มาห้ามอิ่มแล้วกินข้าวนะห้าม
พูดตอนเกิดเลย
พูดน้อง
เฮ้ยขึ้นมานี่
โคตรโคตร
คือบ่ให้น้องเล่นอยู่ลุ่มพุ้น
ระหว่าง
เอาเงินมาให้ไง ให้เมียดู
มาเลยมาเลย
ไปให้ได้ปืนกินน้ำ
ชัวร์
ว้าวสั่งขนม เอา แบบฮือ
โอ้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 
เอาจุ๊บไปให้
ยับเลยก็ยับอีกนะ
จะนอนแล้วจะนอนแล้วสวยเหรอ
ได้ปืนกินน้ำ
มานอนอู่ซะบ่
เออมันนอนไป
นอนเปกับเปอยู่ลุ่มพุ่นเลยเปขาดมึงสินอนได้อยู่บ่
กินมาขนมมา
หำเอ้ย น้ำน่ะบ่พอแล้วบ่ไปเบิ่งดู
กินบ่เขา
หำไปเบิ่งมึงดูน้ำน่ะบ่พอแล้วบ่ไปปิดจักไว้ซะลูก
พักผ่อนพักผ่อนจัก
มันติดแต่เฮิงละจักนะปิดจักไป
เสียหน่อยคือบ่
งัวเขาเจ้านะเนาะบ่มีมาเอาเขาห่มอีก
เป็นยังขึ้น
ยืนกระเด
โอ้ยจะไปจืดแรงมาจืด
งัวเสือขันเป็นไง
จกมันทั่วถึงกันเด้อข่าวเด้อทั้งได้เบิดเด้อ สินั่งท่าได้นะ ว่าเจ้าสินั่งท่าได้นั่งนะ ซื้ออีกได้อเขาถาม
ท่านั่ง ท่านั่งแบบได้ถึงบ่ ท่าไปที่ซึก
เปลี่ยนเนาะ
เขาตีเซิร์ก
บัวที่ซึกเขาเจ้าก็ตีแล้วนะ
ตกเลือดแต่น้ำ
เปลี่ยนอยู่สิ
อืม
ยังอุ่นเต็มกล้ามั้ง
มันตอดมะม่วง
ไก่กะแสงแสงมันจะเหยียบไปพวกผู้เจ้า
เออ
<laughs> เป็นเวรแล้วไปเห็นปืนอยากได้ปืนอ่ะปืนสีดน้ำมันบ่แม่นยามสงกรานต์สิมาสีดน้ำอย่างตอนนี้
ทำได้มันย้อน ของเดือนน่ะมันเท่
บังบังลูก ลูกตะกนแม่มึงในฮัม
มันบ่หาว่า
ยังก็อาหีหักหีหอนอยู่
มันบ่ได้หาว่าแล้วหรือบ่แล้วได้มันเด็กน้อย เฮ็ดยาก
เอาไปแล้วบ่จองนะ อืม
แล้วไปซื้อเอาลูกเอาเลือกกันมา
ตักสะเบิดกูถ่วยแล้วเด้อได้ตักแล้วก็ได้
เออ เออมันพาไปซื้อดอกกินข้าวแล้วก่อนซื้อเอาสองอันลูก
บ่เคยเห็ดจักเถื่อลาบปลากะงมเห็ดจักแซ่บบ่แซ่บเฮาบ่ได้เห็ดกินจักเถื่อเนาะ
เอออืมอืมอืม
มีแต่เจตวนนังเถื่อกะพอน้องดีแท็ก เจตวนก็ดำหน้ามื้อนี้นะโลกะว่าซั่น โลกะมื้อนี้
ไปโลกมันนี่บ่
เออสิเอาแล้วมือเดียวแล้วบ่ตะกลมนี่เนาะ ยังคายยังขาดอยู่บ่ถอย
จักโมงแล้วตอนนี้นะวะ
อยากเข้าเที่ยงแล้วแหละ
ยังมาขุดจะไปทางไหน
กันหอดส่ง
เอาเอาเดี๋ยวขอบคุณมาก
สิบเอ็ดโมงสามสิบหก
กว่าเขาทำ
เงินเสียงว่าเขา
เอากว่าเขาทำน้อย
ยันขึ้นเที่ยง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวที่จะเมาตัวน่ะ
บ้านคือสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว
หึ
บ้านคือสิบเอ็ดโมงกว่า
เออเขาจะเมื่อยแล้ว
ดำใส่
วานนี่สิบเอ็ดโมง
ดำอยู่นี่ เนี่ยมื้อนี้คือยังบ่ขึ้นซะ
ไม่ดู
ไปคนเรื่องเราเรื่องนั้นเรื่องนั้น
บ้านอยู่สิบเอ็ดโมงครึ่ง คือมามาแต่ห้านเป็ดนี่
อืม ได้อยู่เฮ็ดวานนี่นะ
แต่ทำเดียวทุกคนทำบ่ได้ว่านี่นะ
ก็บ่จักบ่จักดอนบ่จักพออดคือเฮาไปแล้วงมไปเพิ่นผู้จักดอนก็เล่งเด้งซะได้เฮ้ย
เราไปเก็บประจำเก่าเขาหมองเขาเก็บ
อืม
เออ
กูลืมไปจักหมองเก็บ
เอาคนไหนจะไปเอาใหายดอก กินข้าวก่อน
แค่ก็บอกว่าเห็นแล้วเพื่อ
เฮ้ยของหอดจะได้ทำแล้วเว้ย
เฮ็ดหั่นน่ะ
เป็นเหมือนช่องดอก
เอาพากันไป
เราสั่ง
พากันไปว่านนี่นะก็ยังบ่
เออแม่จะเอาใหายดอก
ยายเงิ่งน่ะบ่ได้เฮ็ดเมื่อวานนี่นะ ได้เฮ็ดละโงกดอกเดียว
อย่าได้ไม่สนใส่ลูกเจ้านะ
มันเหมือนจะช่องดอก
ได้เอาไปมันเห็น
ก็มาจับคู่กันได้สามไปสามดอกวัน
เม่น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 จะพาจะพา
ตัดเขาไปหามาขายจักไปหาอยู่ไสเนาะ
อะไรจะไปซื้อแม่กินข้าวแล้วก่อนแม่จะไปซื้อข้าว
โคกของพี่น้อง
โค้งอะก็น้อง
โคกของพี่น้อง
เออซื้อซื้อซื้อให้สองพัน
โอ้ยกะสู้เฮาไปหัวยองหวยผู้วานนี่นะ
มันออกอะไรมึงจะมันห้วย
เออกินข้าวแล้วก่อนยังวะ
จนมันเฒ่า
เออ
อยากนอนเลยอยากเล่นสวยเลย
อืม
แทนที่ก็โทษถามเขายุเขาว่าเฮ็ดออกลายหังบ่ไป
อืม
ให้จะชื่อก็กินข้าวก่อนนะเฮ้ย
พอคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆฐานเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย
มากินแม่ขนมเนี่ย
ถ้าผิดพลาดในคลิปใดๆก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ไปดีน้อง